ผมชื่อโสภณเจริญผลครับ อาชีพผมขับวินอยู่ครับ จุดเริ่มต้นก็มาจากน้ำหมอนคนเดียวคือว่าเขาจะตั้งวินก่อนพอทำได้สักพักหนึ่งเขาก็มาทำสนามบอล คือว่าในชุมชนนะทุกชุมชนมันต้องมีหมดนะพวกติดยาเด็กๆเนี่ยดูบุหรี่เขาก็เลยดึงมาคนไหนก็ดึงได้เขาก็ดึงมาเขาต้องออกเองคนเดียว เขาขับวินได้มาเท่าไหร่เขาก็ทุ่มเทหมดเลยคือว่าคนเขาไม่กล้าไปขอพูดง่ายๆเขาก็เกรงใจ เราก็ห่วงเด็กๆเรื่องยาเสพติดแต่นี้แล้วอย่างมันอยู่ในชุมชนพี่ถ้าเด็กดีก็ดีถ้าเด็กไม่ดีมันก็ไป จุดเริ่มต้นก็มาจากน้ำหมอนคนเดียวคือว่าเขา จะตั้งวินก่อนตั้งวินก็ไม่ได้ตั้งง่ายๆนะต้องไปขอเขตเพื่อตั้งบนฟุตบาทเขาเป็นคนเดินเรื่องคนเดียวเขาอยากให้คนในชุมชนเนี่ยมีรายได้คนที่ไม่มีงานทำแต่สมัยก่อนมีแค่20 คัน เขาจะไม่น้ำหมอนจะไม่เกินมากกว่านั้นแต่ต้องคัดคนมานะ คัดคนพวกกินเหล้าดูบุหรี่ยาเสพติดนี่เสเพนี่แมว เอาคนที่ว่าตั้งใจทำมาหากินเพื่อจะมาวิ่งจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นไม่มีค่าเสื้อไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้นทุกคนอยู่แบบพี่น้องกันหมดก่อนที่จะทำสนามเนี่ยน้ำหมอนเขาเป็นคนจัดการหมดเขาก็มีความคิดว่าปรึกษาในที่วินว่า เขาจะอยากให้คนแก่มันขึ้นฟรี เขาก็เลยเป็นคนก่อตั้งขึ้นมา ผมทำงานด้วยไง ทำงานด้วยพอว่างก็ทำงานผมก็มาขับวินตอนนี้ถามว่ามันก็อยู่ได้นะอย่างผมมีขาประจำผมก็อยู่ได้บางคนก็ไม่มีขาประจำเขาก็ต้องทำงานเสริมพอทำได้สักพักหนึ่งเขาก็มาทำสนามบอลตัวเขาเป็นคนชอบฟุตบอล เขาก็เลยปรึกษาทนายเขาเป็นประธานชุมชนอยู่ หรือว่าเอาเด็กๆหันมาเล่นฟุตบอลเพื่อห่างไกลยาเสพติดเขาไม่อยากให้เด็กเขาคือว่าในชุมชนนะทุกชุมชนมันต้องมีหมดนะพวกติดยา เสพติดเด็กๆเนี่ยดูบุหรี่เขาก็เลยดึงมาคนไหนก็ดึงได้เขาก็ดึงมา แต่ก่อนจะดึงเขาต้องไปบอกพ่อแม่ก่อน คือว่าเขาจะเอามาเล่นกีฬาเราเขาจะไม่บังคับใครเขาก็เอาเด็กที่มาสมัครใครสมัครใจก็เอาเข้ามาซ้อมให้พอซ้อมให้เสร็จก็นี่คนในชุมชนเขาก็เห็นด้วยคือว่าเขาจะบริจาคฟุตบอลมั่ง เสื้อมั่งการเดินทางมั่งทีแรกสนามมันไม่เป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบพื้นนู้น ทีนี้เขตก็เห็นว่าความดี ทำความดีช่วยเหลือในชุมชนเขาเลยมาทำสนามให้ใหม่หมด วินขับเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเช้าถึง3 โมงเย็นที่เหลือเขาจะมาเอาเวลาที่เหลือจะมาแบ่งมาให้เด็กหมดเลย ถึง2 ทุ่มหลักๆก็อยู่ที่เขาผมใช้เด็กมันวิ่งเด็กมันซ้อมเด็กอะไรทั้งสิ้น เด็กมันซ้อมมุงซ้อมวิ่งก่อน จะเล่นกีฬาพอเด็กมันเริ่มเป็นเริ่มทักษะเริ่มดีแล้วจะอยู่ที่น้ำหมอนคนเดียว น้ำหมอนจะส่งจะ การวางแผนการอะไรอยู่ที่เขาคนเดียว พอนี้เด็กเริ่มเก่งก็จะเริ่มพาออกไปข้างนอกแล้วเด็กมันดีอย่างหนึ่ง คือว่ามันจะรู้ระเบียบของมันเองคือว่าจะมาเล่นกันเองแต่น้ำหมอนมาคอยดูแล้วจะมีคนในชุมชนมาอีกคนหนึ่ง มาคอยดูให้ทีนี้เด็กๆนี่ ขาดอยู่สองอย่างลูกบอลกับ เสื้อกีฬาเพื่อจะไปแข่งการแข่งขัน ไอการเดินทางการค่าสมัครนี่เขาต้องออกเองคนเดียวเขาขับวินได้มาเท่าไหร่เขาก็ทุ่มเทหมดเลย ขับมาได้เท่าไหร่เขาทุ่มเทหมดเลย คือว่าคนเขาไม่กล้าไปขอพูดง่ายๆเขาก็เกรงใจ ผมให้กำลังใจนะผมบอกให้มึงสู้ต่อไป เดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังเอง มันก็เราก็ส่งเสริมเราเห็นเด็กมันได้ดีเราก็ดีใจด้วยอย่างเงี้ย เราก็ห่วงเด็กๆเรื่องยาเสพติดแต่นี้ไอ้ตอนรับหลังเราไม่เห็นตอนอยู่หน้าเราโอเคได้แต่ถามว่าเราดูพฤติกรรมนะดูได้แล้วอย่างมันอยู่ในชุมชนพี่ถ้าเด็กดีก็ดีถ้าเด็กไม่ดีมันก็ไปใช่ไหมเราก็อยากให้เด็กไม่อยากให้มันติดยาเสพติดอะ เราก็อยากให้มันเรียนสูงๆ จบมามีงานทำเลี้ยงพ่อแม่อย่างเงี้ยไอ้ตัวเราไม่ได้ซีเรียสกับพวกมันเรา ถ้ามีงานทำแล้วบางคนก็ได้ดีก็โอเคเราก็เห็นด้วยไง